สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำวุ้นกะทิสาคูมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราใช้น้ำมะพร้าวนะคะ อยู่ที่สองถ้วยตวงค่ะ หรือประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ สามช้อนชาครึ่งค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวสาคูค่ะ เราใช้สาคูเม็ดสีเขียวนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เราก็จะใส่ตะแกรงค่ะ เราก็จะล้างน้ำหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่สาคูลงไปต้มค่ะ เราจะต้มสาคูให้สุกเลยนะคะ เราใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สาคูของเรานะคะ ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เราจะใช้สาคูนะคะ สุกประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีไตเล็กน้อยนะคะ เป็นเม็ดไตสีขาวๆนะคะ เล็กน้อยค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาพักในน้ำเย็นเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัววุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทิค่ะอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ และตามด้วยผงวุ้นนะคะ อยู่ที่ สองช้อนชาครึ่งค่ะ พักวุ้นทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ เราก็นำวุ้นมะพร้าวค่ะ มาตั้งไฟค่ะ ต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดเลยค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เมื่อผงวุ้นละลายหมดแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือความหวานตามชอบกันเลยทีเดียวค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่สาคูลงไปค่ะ สาคูแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็นำสาคูที่สะเด็ดน้ำแล้วค่ะ มาใส่ลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบกันเลยนะคะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ ปริมาณตามชอบค่ะ เราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่พิมพ์กันเลยค่ะ หรือว่าจะใส่ถาดก็ได้นะคะ ตามชอบตามสะดวกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็ใช้เป็นถ้วยจีบขนาดหนึ่งออนซ์ค่ะ แล้วก็ใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของถ้วยนะคะ หรือว่าประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ตามสะดวกกันเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเราก็นำวุ้นกะทินะคะ มาตั้งไฟค่ะ ต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดเลยนะคะ โดยใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ ค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ แปดสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลทรายและเกลือนะคะ ละลายให้หมดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซตตัวประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำวุ้นกะทิค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะใส่ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลองแกะมาให้ดูนะคะ หน้าตาวุ้นของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูเนื้อวุ้นของเรานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ หอมหวานอร่อยกันเลยทีเดียวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ